นี่คือแพรวพราวแสงทอง มาขับร้องกล่อมใจมวลชน ช่วยหักไปดนดน เด้อแฟนอย่าด่วนจากลา ขอบรรเลงเพลงลำ กล่อมแฟนด้วยแรงศรัทธา หากแฟนยังเมตตา ขอสัญญาสิบ่ลืมจากใจ หากแฟนยังเมตตา ขอสัญญาสิบ่ลืม จากใจ ยโสธรขอเสียงแน่ค่ะ สวัสดีค่ะ ขอเสียงคนยโสธรเลยค่ะ ชื่อแพรวพระฝากเป็นดาวไว้กลางใจ ทั่วแดนใดให้แฟนเชื่อไม่จางจากวันคืนที่ยังคงมือเลือนลางหวังเพียงแฟนอย่าห่างเคียงข้างตลอดไป ขอแรงใจกอดเอาไว้หากยังมี ชั่วชีวิตขอ เอฟ ซี บ่ลา ฝากแพรวพราวแสงทองในอ้อมใจ จดชื่อไว้ ในใจ ของแฟนแฟน ทั่วเขตแดนขอแฟนจงเมตตาฝากศรัทธาช่วยมาแงนเล่นดู ให้แพรวพระได้กล่อมใจทุกฤดู ขอจงอุ้มชูความฝันในหัวใจ ราชีพมาลายสู่ไปเมื่อแฟนช่วยเปิดอ้อมแขนรับใจของแพรวพราว ขอไปเป็นดาวเด่นต้องสกาว ลบทุกเรื่องราวที่เหงาจากใจเธอ ชื่อแพรวพระฝากเป็นดาวส่งใจรอ ไม่เคยท้อขอเพียงพลังใจ จาก ช่วยนำทางก้าวเดินไป ดังแสงไฟ มีใครนิรันดร์ การ แดนเซอร์ส่งเสียงหน่อยค่ะ ทั่วเขตแดนขอแฟนจงเมตตาฝากศรัทธาช่วยเบิ่งแยงและเอ็นดูให้แพรวพราวได้กล่อมใจทุกฤดู ขอจงอุ้มชูต่อฝันได้หัวใจ ตราบชีพมาลอยสู่ไปเพื่อแฟนๆช่วยเปิดโอกาสรับใจของแพรวพราวขอไปเป็นดาวเด่นน้องสกาว ลบทุกเรื่องราวที่เหงาจากใจเธอ ชื่อแพรวพระฝากเป็นดาวส่งใจรอ ไม่เคยท้อก็เพียงพลังใจ จากแฟนๆช่วยนำทางก้าวเดินไป ดังแสงไฟมีใครนิรันดร์การ จากแฟนๆช่วยนำทางก้าวเดินไป ดังเทียนชัย มีใคร นิรันดร์ เสียงกรี๊ดดังๆค่ะ สวัสดีพี่น้องชาวยโสธรคนยโสธรคนโสดอยู่ใส่นอ ถามหาคนโสดละก้อนมูมือนี่
เจ้าของคือบ่ห้อง
เอา ว่าอยากกองก้นห้องกูเด้
แล้วก็จะขอเสียงไหม
เอาไหมเด้อ
ขอเสียงคนโสดลูกติดหน่อย
เอาไหมขอเสียงคนหีเขี้ยวแน่ น่าเห็นบ่
ประทับจิตประทับใจมือสิบนิ้วแพรวพราวแสงทองกล่าวสวัสดีค่ะพี่น้องชาวบ้านนาเรื่องค่ะกล่าวสวัสดีพี่น้องปองป่ายผู้หลักผู้ใหญ่ทุกทุกท่านประธานผู้เปิดงานนะคะท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลนะท่านนายอำเภอขอบคุณคุณพ่อนายห้างทวีชัยจริยะเอี่ยมอุดมด้วยนะคะขอบคุณท่านผอค่ะโรงเรียนบ้านนาเรียงนะคะเป็นประธานใหญ่ถือว่าเป็นเจ้าของพื้นที่
ค่ะบอ
เออวันนี้ทุกคนที่มาถือว่าทำบุญร่วมกันบัตรหนึ่งร้อยบาทของทุกคนนั่นถือว่าได้สมทบทุนในการสร้างโดมให้กับน้องๆโรงเรียนนะคะบ้านนาเรียงของเรานั่นเองนะคะสวัสดีน้องเมลี่ค่ะ
โอ้ ย
คือว่าตายแล้ว
ตายแล้วนั่นเมลี่
คนละคนคนละคน
คนละคน
นี่ ตัวนายเด้
อันนี้ว่าเป็นเมลี่
เอา
อีนึงเกิดอีนึงตายอีนึงตายอีนึงเกิด
เอาบอสเฮารับรางวัลจากบ้านหัก
ขอบคุณค่ะบ้านฮัก
นะครับผมแต่ละบ้าน
น้องวินเนอร์บ้านฮักหนุ่มนรท
ครับ
พี่น้องปองปายบ้านฮักแพรวพราวแสงทองบ้านฮักแม่น้องนาริตาโตเกียว
ครับ ครับ
ขอบคุณเด้อรางวัลนำใจที่พี่น้องมอบให้สุขุสุขคนปัดทุกใบหัวใจทุกดวงหน้าเวทีแล้วก็หน้าไลฟ์สดด้วยนะคะวันนี้ต้องขออนุญาตนะคะขอบคุณไปยังอาจารย์คมสันพิมพ์แพทย์นะผู้ที่ประพันธ์ดนตรีโชว์ทุกโชว์
ครับ ครับ
นะคะให้กับทีมงานแพรวพราวแสงทองขอบคุณอาจารย์ตั้มนครินทร์ผู้แต่งผลงานเพลงนี่คือแพรวพราวแสงทองที่ร้องจบไปเมื่อสักครู่ชื่อว่าดั่งดาวแพรวพราวแสงทองนะคะและขอบคุณครูฝึกเต้นฝึกโชว์ทุกโชว์ครูเตอร์แสงทองค่ะ
ค่ะ
ส่วนนะคะผลงานอลังการโดยคุณครูเตอร์บอกให้พี่ให้น้องของเฮาแต่ละปีของเฮาสิปรับเปลี่ยนผลงานการแสดงแนวไหนดีแนวไหนมวลพี่น้องสามารถติชมกันเข้ามาได้เราน้อมรับด้วยความเต็มใจ
แม่ ค่ะ
ค่ะ
เพราะทุกท่านคือบุคคลสำคัญของพวกเรานะครับชาวทีมงานแพรวพราวแสงทองนะคะ
ค่ะ ขอบคุณหน้าผมจากแม่ปอด้วยนะคะขอบคุณชุดสวยๆจากน้องแน็กทีมขอบคุณชุดสวยๆจากร้านคุณพจน์ดีไซน์นะคะขอบคุณแม่โบด้วยนะคะขอจีใส่ให้มันเบิร์ดสุดๆแล้วเมื่อนี้พี่น้องฮอดฮอดหกโมงเช้ามุเจ้าไหวปะเนี่ยถ้าเรื่องข่อยว่าจบเจ็ดโมงเช้าได้ปะเนี่ยแปดโมงได้แม่อย่านะอย่าลอยเมื่อซี่กันกับผัวนะ
แปดโมงกับแปดโลดค่ะผู้ใดสิล่ำกับล่ำสันสิเมื่อนอนค่ะ
เอาเอาไว้ก่อนผู้ใดแน่ขอจังสีท้ายรูปให้พี่น้องให้ เอฟ ซี เพิ่นเบิ่งเด้อผู้เพิ่นให้รางวัลนำใจมาบ่สิเป็นทั้งหน้าออนไลน์
ครับ ครับ
อันนี้แม่เคนนะคะแม่เคนบ้านฮักน้องแคมปัสนะคะ
อันนี้แม่ไหนนี่
ได้ล่ะ
นั่นแม่กำลังถือช่อดอกไม้แม่เจ้านี่แม่
ว้าย แม่ก่อยตัวเนี่ยนี่ละตัวแทนแม่ยายเทพ
ค่ะ
ขอบคุณแม่ต้อมนะคะ
แม่คุณแม่นิลุย
ขอบคุณค่ะอันนี้จากพี่ก้อยพี่ดาวพี่อูอีแล้วก็แพตตี้แล้วก็น้องแตงนะคะ
ค่ะ
ขออนุญาตลำอะไรจากสามชั่วโมงเด้อแม่
ก็โดนแท้
บอกเฝ้าไปใส่ดอกมือนี่ลำเลียงสอดแจกจางปังอาจารย์นักดนตรีคอยบอกเจ้าไว้ก่อนนะว่ามีการตัดสคริปต์ใดๆเกิดขึ้น
โอ้
ที่บ่แปดโมงเช้าผุนบ่แพ้ว
มือนี้เปิดวงแปดโมงเช้ากับแปดโมงอัดสีดนักดนตรีไปเลยค่ะมือนี้
ค่ะ
ป๋าวางไหนป๋า
เออสิกินบ่เราฟรีน่ะนะ
เออ
สีแตกคักๆเรื่องของฟรีน่ะนะ
เออ มันอ่ะโอ้ยแม่ยันนี่มาสั่งกูจะสู้มันเมียอบต
ว่า แล้วว่าจังไหนแม่
สามโมงเช้ามาสั่น
เว้ยสิมาสามโมงเช้าแล้วแล้วเบิ่งเจ้าของจะตีหนึ่งก็ไปแล้ว
โอ้โห
จังใดจังว่าจังสิละฮอตที่
ว่าจังไหน
ยืนมือขึ้นมาเนี่ยมันจะสามโมงเช้าเด้อสามโมงเช้าเด้อ
เออ
แล้วเบิ่งเจ้าของเว้ากับบ่มงพี่โสมแล้ว
ขอบคุณบ้านฮักฮอสซี่นะคะพี่เอมาเป็นตัวแทนวันนี้นะคะ
ครับ
เออปาด เอ็น เอฟ ซี หนาเวทีขอบคุณค่ะ เอฟ ซี หนาเวทีว่าตัวจริงคือสวยกว่าในโทรทัศน์คือในอันโทรศัพท์ประสัน
เออ
ตัวจริงสวยกว่าในโทรศัพท์และตัวจริงก็หีเขียวกว่าในโทรศัพท์ด้วยนะคะ
เออ พอเคี้ยวจังไหนเขาด่าเบิดบ้านเบิดเมียง
โอ้ยอันว่าได้สิดังบอกเออขอบคุณค่ะ วันนี้ขอบคุณพี่โคกด้วยนะคะมือมิกสุดหล่อของเราในวันนี้นะคะ นาริตาจังมาเด้อแม่รอบหน้าเด้อลูกก็เรียนหนังสือนานาชาติผู้นี้เพิ่นว่า อ้าวช่วงนี้ลำซิ่งคู่ขวัญคนรุ่นใหม่ กับหมอลำคู่นี้เด่นชัยวงศ์สามารถแพรวพราวแสงทองค่ะ
สดสด
ฟันฟันฟันเห็นทุกคืน นอนเสะเอื้อนทุกคืนว่า ตื่นขึ้นมายืนซึมเป็นสาวเลือสาวลืมลืมหลังหน้าสีฟัน รักรักรักเขาจนหมด ต้องรันทดนอนจะมา รักแต่เธอคนเดียวผูกแม่เพียวสาวอันจัวคือมันเป้าแต่มอง หลับคืนนั้นฝันไปว่า พี่ไปนาเคียงคู่น้อง ไปไล่ควายด้วยกันจนตาวันแดงแดงน้องยังแกล้งเดินควัน หลับคืนนั้นฝันประหลาด พี่ตัดขาดไม่เหลือเยื่อใย แต่มันก็เป็นจริงมีผู้หญิงคอยเอาใจหาคนไม่ดีกว่าเรา เช้าปันได้สินอนหลับดีสัตว์แจงนะบังเดี๋ยวนี้นางมันตันไม่ได้คนใหญ่หัวสังเดี๋ยวนี้เจ้าเลี้ยงหักเดี๋ยวสักมันเป็นอย่างสักมันเอาหายคือพี่ชายของน้องใจลงส พุ่งมาดอกมันมาหลอกเขาไล่แท้แท้ที่บอกจังบ่ทีมนอกเงียบคนไว้ค่อยคู่ ท่านบ่เอ็นดู คงตายแน่คงตายแน่ ว่าใจลำเพลินน้ำกันนะ ขออนุญาตบางลานะคะ อ่อนพี่น้องเอ้ย ได้จากสนามนางอีสานมาดงหัวลำพงน้องงูจากมาพี่สถานเดินเดินวังโมสนาโอกนามาพบสมัยสาวดอกนั้นสัญญาพี่จากเข้าหน้าพบกันกับไปเสียงเสียงพบกันกับไปเสียงเสียงพบกันแรกจะดูหัวลำพง จากไกลหัวใจมันคงมันมาส่งส่งรักคงไม่ไกลรักสองเส้นเป็นคือสองงานคือรถจากกันเราใจน้องเธอ รถไม่ก่อยกันไงฉันเผือกันนี้จะเอาใจเจ้าไม่กูผู้ก่อสร้างสกิลกระสงรักษานะพี่แม่จะไอ้ใช้ก็เมียละเกมที่ยามแจ่มใสรถไฟละวิ่งไปบรรจบรถไฟละวิ่งไปบรรจบสาวเราน้ำพกสกิลหัวลำพง สใจใส่ใจจะยองสาวลำน้ำพงเราส่งมาใส่มาเชื่อมลำชี้สาวลองมาจบไปหนักมาน้ำปีดอกรักมันหลวงไหลลงลงกับหลวงมาตกอุบลทางคนคืออายใส่มาเชื่อมวนก็เสียบคือเสียบสิแม่จะไอ้สาลำชี้มันสิ่งเรื่องลำแม่โข ก็ก็แก่แต่ไผ ก็ก็แก่แต่ไผระยะแต่ไงสักแก่จุดบูแต่หนุ่มลำน้ำมุน แต่หนุ่มลำน้ำมุนจะมาลงตะโกนสาวลำน้ำชีเชิญเชิญ พี่มาสอนอย่าลืมมาเด้อสัญญาธรรมศาสตร์มาเด้อเสอที่จำใจ มาห้องมาฟังฟังในจัดมันก็เสียงเจ็บปวดจนมาหาดอกสองไอ้สองสองไอ้สองสองห้องพากันอยู่หัวลำพุหัวลงไม่แก่รถไม่กันทางการโบราณรถเดินดงใส่รักสระแงกันไปบนทางน้ำตัดพุกยำแล้วก็กองฟังไอ้น้ำแมงหัวจะใช้เงี้ยแหลกเรื่องฟังฟังแถวจะเมียงเสียงพูดต้นใด จะเมียงเสียงพูดต้นใดเอาจากในมาเด้อฟังน้ำมนต์แค่ของสังกาเดินโลกความดังเมื่อกระโดดที่สัญญาอะไรดอกสับมือไม่บายใจก็มองคนหน้าตาลักละมือหัวเดินน้องสุดสถานีในดังนี้ตัวเดียวโหนักนักได้ใจดอกน้องไทยจะเดินมาเมื่อมาตายอย่าลืมล่ามาฟังหัวเดินห้องกองสังอีน้องหัวเดินห้องกองสังอีน้องอย่าลืมหัวนะพงเขาเด้อ เขา เด้ออาย บาด สาวรอดนี่ ขนาดบ่ฮันเมาได้เนี่ย คนบ่มีผัวขอเสียงกันแล้ว
เอกลักษณ์คนยโสก็ยังผู้เดียวนี่ล่ะ
พูดรถไฟนะไอเที่ยวสถานีและแล้ววิชาที่อย่าผ่านมาเจอสุขเธอจ้าไว้เดียวนี่น้ำเด้อมีความรักเขากับเธอมันใกล้กันเกิดเลิกกันน้องมองห้องเฮ้ให้มันเป็นหัวใจแต่น้องคนเดียวเจียวจะเลี้ยวสลอดหน้าต่างรถไฟสาวอุบลน่าจะคนละบอกเอาหลายใจได้ยินเสียงแล้วละไปกระแทกแดกเด้งเข้าไปตอนลำไส้จึงกระชักปุนปุนจึงกระชักจึงกระชักปุนปุนจึงกระชักจึงกระชักปุนปุน เล่นเลยจากสุดที่น้องกระน้องกระดองดังก้องบนเบอร์บนเบอร์ละบนบนบนเบอร์บนเบอร์ละบูทูบนเบอร์โบนไฟมาต่ำใจเสิร์เบอร์กันเงาเอิ้นกันเงาเก็บป้ากระดองมาเสียกันเป็นองสร้างมาส่งสารเนาะ น้ำมองที่เขาสะสลันฟ้า บอกอย่างนั้นก็โสสุดแล้วนะเนาะมาได้เลยได้เอ้ยสิเลยเขาก็เขามอง นั่งน้ำตะโยนคนบ่โดนอยากไอ้โน้เห็นน้อง สร้างมาตัวมาลอปากสอพอ เหล่เพียนเล่นเพียน มาเรียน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  หน้ากากบอกใส่ลมทวนลมมาทวนต่ำเติมวางใจลมมาทวนต่ำเติมวางใจ ทักไปเสียงเชื่องกาชาเชื่องกาชาระบุดังปุนปุน นักกองมันลมมาสู่ตาปุนปุนจนมุนแหลกใจมุนปุนปุน จนมุนแหลกใจ ฉลากงัวเตรียมเด้อฉลากงัวเด้อ ฮักเอเวลาฮักดีฮักเอเวลาฮักดีปฏิทินเป็นมือกระดกมันก็มองตามฮักเชนี่วันนี้แม่นฮักลาไว้นั่นละนาผู้นั้นวันนี้นา ละนาผู้นั้นวันนี้นาบสัทธาฮักไอ้มันกินกินยี่กินยี่กินยี่ละสักจนโดนจนโดนจนโดนเสือจนโดนพ่อ ให้มันยังไงสุขไก่เงินห่อบ่อยากถอยเป็นน้ำหัวจังเป็นสัวนอเดียนบานาเก็บฉันไปไปทั้งกรุงเทพให้มันเจ็บแล้วนี่ละชุดยอดน้ำตาสีจากไปรถบนรถไฟขบวนเช้า ขบวน เออชางเออ วู้
ใครยังไม่มีผัวขอเสียงหน่อยเร็ว กอดครั้งสุดท้ายของพี่ชายจะโอบน้องเบาๆที่ศูนย์ภายนอกได้บอกได้สั่งกะว่าใจเฮาบุญบ่สมเจ้าเอาสำนีก็พอ ก่อนอำลาก่อนวันวิวาห์เขาสิพาเจ้าเข้าหอ แม่น้องให้ดีลูกเคยเศรษฐีเพิ่นรวยเพิ่นหล่อขอกอดเลียซอภาษีเป็นของ คืนคืนนี้คืนคืนนี้บ่เป็นของพี่สุดเต็มที่และเขาสิได้ดังความของน้องก่อนอาลัมก็สิห่างทางไกลไปเป็นของเขาผู้ทุกข์ใจคืออาย เสียดายเด้ เสียดายแก้มนวลนาง ปากบางบางก็คงสิจูบเมื่อคืนนอนเตียงรวมหอก็คงใช้ชมหวานชื่นกินแต่หกลำคืนกินดำเนื้อเนียนจูนปู เหลือใจแห้งลายมองเฮาเคยบายมืออื่นสิที่เขาสูนแต่แค่เสียดายต่ออายแห่งคิดแห่งศูนย์แต่ก็ขอบคุณก่อนไปให้เป็นรางวัล สุขสันต์จะเดินนอนนองไปของเงินส่งหลังใหญ่รักใจผู้สมค่าทำคุณอายเป็นบ่สมใดไปโจมาหอมดมแก้มน้อมดินหอมแก้มสองตา ก่อนสั่งลานางวันสุดท้าย
แดนเซอร์ส่งเสียงส่งเสียง
เสียดายเด้ เสียดายแก้มนวลนาง ปากบางบางเขาคงสิจูบเมื่อคืนนอนเตียงรวมหอเขาคงเชยชมหวานชื่นกินแต่หกลำกลืนกินดำเนื้อเนียนจูนปู เหลือใจแห้งลายมองเขาเคยบายมืออื่นสิที่เขาสูนแต่แค่เสียดายตัวอายแห่งคิดแห่งศูนย์แต่ก็ขอบคุณก่อนไปให้เป็นรางวัล สุขสันต์จะเดินนอนนองไปของเงินส่งหลังใหญ่รับใจผู้สมค่าทำคุณนายเป็นผู้สมใดไปชมมาหอมดมแก้มอิ่มน้อมที่ดินหอมแก้มสองตา ก่อนสั่งลานางวันสุดท้าย
จากความอะไรก่อนเนาะ เดี๋ยวจะพ้นขอบคุณข้ามเพลงอีกสักรอบนะคะ และสาวยโส มาลำจาง จำได้บ่แพ้ว ที่แฟนเจ้า เคยฟ้อน ซอย และแนเอ้ยแฟน เราฟังเสียงว่าจอยจอย ยังเชียร์คอย อยู่บ่น้อง และดีใจหลายได้มาพอ เจ้าภาพใหญ่ ผู้ใจดี ให้ความหักความปราณี สิบ่ลืมพระคุณ ท่าน และย้อนความฝัน จังกัน หอบเอาความสำราญ มาฝากตอนแฟนน้อง และฝากแพรวพราว เนื้อผู้นี้ ให้เที่ยวไว้ อย่า นายแน่ เด้อ ละแฟนโอ้ ยโอ้ยเด้อแฟน เด้อ
ต่อไปนี้มีแต่ความมวลความสุขลุกขึ้นมาเด้อ
ขอบคุณหมอลำคณะเสียงกังวานด้วยนะคะ มาให้กำลังใจน้องสาราวุธเสียงกังวานนะขอบคุณนะ ฝากสำเนียงเสียงลำมาทักทาย แฟนหญิงชายจำได้อยู่บ่น้อง สาวยโสที่แฟนตั้งอารมณ์ ไม่ได้ท้อก็เพียงกำลังใจ ชื่อแพรวพราวแสงทองของน้องพี่ บอกแค่มิตรไมตรีอย่าจางหาย บอนแฟนๆช่วยเชียร์ตลอดไป ฝากสาวหินเล็กไปในเด้อแฟน ทุกช่วงแฟนแฟนเชียร์มาลาไป ทุกช่วงแฟนแฟนเชียร์มาลาไปฝากแพรวพราวผู้น้อยผู้น้อยเชียร์คอยอย่าด่วนนะ เดินมาฝากสถานทานที่แฟนหนุนให้การุณแพรวเอาขอกันได้ในใจเรา ให้แฟนนั้นหักกันไปบ่ไหลหัก ให้แฟนนั้นหักกันไปบ่ไหลหักสิก็ลังอยู่ข้างบ่บ่ห่างจากหมู่แฟนให้นั่นแฟนมันแก่นคือจังหินใจบ่มีมนทินในหักกันอย่ามาให้มา เส้นทางอาจเป็นหลุมบ่อแต่ก็บ่ท้อขอเพียงแฟนบ่ลา บางครั้งอาจจะมีน้ำตา บางครั้งอาจจะมีน้ำตาแต่ก็สาในน้ำใจแฟนแฟน สายแน่นนั้นยังโอบอุ้มเมื่อเจอมรสุมพัดเข้ามาเล ขอบพระคุณแฟนเพลงไกลไกล ขอบพระคุณแฟนเพลงไกลไกลที่ส่งแรงใจให้แก่เราคนเดิม ใจยังเบิ่มยังหัวใจบ่ได้ ใจยังเบิ่มยังหัวใจบ่ได้ ย้ำน้ำตาทุกมือ ทุกมือไม่เจอภาพประทับใจ บ่ลืมได้แม้ในห่างแค่ยังฝันหัวใจยังยืนยันสิบ่ลืมนะคนเก่า ยังเบิ่งเอาเสียวเสียงกลับมาสู่ฟังหัวใจให้สู่บนทางดาวที่หัวใจ ขอให้ได้สมความคิดที่เป็นฟังขอให้ท่านผู้ฟังได้สมหวังทุกคนเด้อ ขอให้เจอพบผ่านในความสุข อย่ามีทุกข์ให้ได้อย่ามาหา ให้ร่ำรวยเรื่องเรื่องกันต่างๆให้สภาร่างกายจงแข็งแรง ขอให้คนฮักแพงจะซึ้งยิ่ง จะทำงานทุกสิ่งได้ดังหมาย ขอไว้พรคำเดือนเพ็ญได้ยินใจ ให้ดังหมายทุกคนจงสมหวังมารับรองต้องใจแฟนน้องพี่มารับรองต้องใจแฟนน้องพี่ไอ้สุขีเด้อเจ้า เด้อเจ้าอย่ามีเศร้าแน่สุขคนให้สุขล้นอย่ามีความหม่นหมองจากแพ้วพราวแสงทองสิไหวพร ให้สุขล้นเด้อ ขอบคุณมาดามไก่จากฮอลแลนด์ขอบคุณพี่นกฮอลแลนด์ด้วยนะคะ ขอบคุณแม่แก้วน้ำเด้อขอบคุณพี่เอบอสเอบอสบอยด้วยนะคะ แดนเซอร์ขอเสียงหน่อยแล้ว